ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
การกการแกอยู่ไหน
ที่รักก็อยู่ด้านหลังแกก็อยู่ด้านหลังแกไง
การ หลัง หลังไหนวะ การแกแกแกหลอกเขาปะเนี่ย
ข้างหลังเนี่ย ไม่ก็อยู่ข้างหลังแกจริงๆที่รักที่รักไม่เชื่อเขาให้ที่รักฆ่าเขาเลย
หลังไหนวะการ ฆ่าเหรอ ก็จะฆ่าแกยังไงล่ะ
ข้างหลังใช่ไหมที่รักอยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆก่อนแล้วก็หันหลังมา
หันหลังปึ๊บอ่ะอ่ะอ่ะอ้าวอ้าว
นั่นเขาไงแกลืมเขาแล้วเหรอโอ้ยหวานจะทำร้ายเขาทำไมเขาตัวเล็กนิดเดียวเอง
การ เฮ้ย ไม่ ไม่ทำไมแกตัวเท่านี้อ่ะ
ก็
เฮ้ย แกตัวเล็กกว่าแกอีก เฮ้ย
ก็อยู่แล้วก็ก็เพราะที่เราตัวเล็กเพราะว่าเราอ่ะมาอัดคอนเทนต์ไงหวาน
คอนคอนเทนต์อะไรอ่ะ
ก็คอนเทนต์เขาเรียกว่าเอาชีวิตรอดตัวเล็ก
อืมแล้วเขาจะตัวเล็กไงอ้อหรือว่าอันนี้ที่แกให้มา
ใช่แล้วกดที่ขวาเลยใช่แล้ว
ที่ขวาเหรอปึ๊บอุ้ย
เป็นไงที่รักเราตัวเท่ากันแล้วเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีพวก นายตัวเท่าฉันแล้วฉันตัวเท่านายแล้ว
เฮ้ยสวัสดีเจ้าตัวเล็ก
เฮ้ยเขารู้สึกว่า
เมื่อกี้แกทำร้ายเขาด้วยแกตัวใหญ่แกทำร้ายแบบคนตัวเล็กก็หวาน
<laughs> เขารังแกแกไงล่ะ เขารู้สึกว่าแบบบล็อกดินมันใหญ่กว่าเขามากๆเลยอะ
เออใช่แล้วใหญ่กว่าเรามากๆเลยหวานก็คือว่าหวานโอเคครับทุกคนก็นะครับในคลิปนี้ทุกคนเราจะมาชีวิตรอดตัวเล็กกันนั่นเองนะครับทุกคนนะซึ่งผมก็อาจจะพูดเยอะมากเพราะผมเจ็บคอมากแต่ผมก็ต้องพูดเยอะอยู่ดีแหละมองเลยว่าเจ้าแกะ
ใช่แหละ จ้า อ่าโอเค อ๋อแกนี่เหรอ ไม่การเราจะไปห้าวกับมันไม่ได้เพราะว่ามันตัวใหญ่กว่าเรามันอาจจะเหยียบเราตายก็ได้นะ
ใช่แล้ว ใช่หวานถ้ามันกินเราเข้าไปแล้วมันแบบเหยียบเราอ่ะ
ถ้าเราเข้าไปในท้องมันเราจะทำไง ฮะ
หวาน
เห็นไหมแกมันไม่เห็นทำอะไรเอ้ยอย่าเข้ามานะ
โอ้ เอ้ยหวานมันเลยตามแก
เฮ้ยเฮ้ยการเขารู้สึกว่าเขาวิ่งช้าลงด้วย แล้วก็ตัวหนักๆขึ้น
อ่าใช่ใช่เพราะว่าตัวเรามันเล็กไงเราเลยแบบรู้สึกว่าคือทุกอย่างมันใหญ่อะหวานแล้วก็ตัวเล็กมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันช้าๆนั่นหน่วง
ปกติตัวเล็กมันต้องเร็วไม่ใช่เหรอ แต่นี่มันช้าแบบอืดมากเลยอะ
ๆไม่ใช่ ก็คือมันบล็อกมันใหญ่ไง ไม่ไม่เข้าใจอ่ะแกดูการ์ตูนเคยดูการ์ตูนเปล่า
อ๋อ ก็ไม่เข้าใจไง ไม่ดู
เคยดูหนังหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ดู
แฟนนั่นเราไปตัดต้นไม้กันดีกว่านะครับซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะทุบทุกอย่างนานขึ้นนะหวานคิดเหมือนเขาไหม
โอเค ใช่ เขาก็คิดงั้นแหละ เพราะขนาดวิ่งเรายังช้าแล้วอะทุบต้นไม้จะขนาดไหน
ถ้าเจอซอมบี้จะโดนกินไม่หวานจะสู้ได้หรือเปล่า
เอิ่มเราก็ต้องรีบหนีให้ทันนะนะ แต่ถ้าเราเจอซอมบี้ตัวเล็กเราต้องตายแน่เลย
เห็นไหมทุกคน
เพราะมันวิ่งเร็วมาก
อ๋อคือระยะมันมันไม่เท่าตัวใหญ่นะครับมันต้องอยู่ใกล้ๆนะทุกคนเห็นป่ะแล้วมันขุดนานมากเลยอ่ะอุตส่าห์นี่เราแบบช่วยกันขุดนะเนี่ยหวาน
ใช่ อ่ะเสร็จแล้ว ใช่อู้ทำไมตัวเล็กมันไม่
ช่วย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 
มันไม่คราฟให้เยอะกว่าเดิมวะ ใจ
นั่นนะสิ
มันเล็กได้เท่านี้เหรอการ หรือว่าแบบจะเล็กกว่านี้
อ่าเล็กกว่านี้ก็ได้ครับแต่ว่ามันจะเดินเดินแบบโอ้โหแบบบล็อกเนี่ยไม่หวานบล็อกบล็อกบล็อกเนี่ยเดินตรงเนี้ยประมาณโอ้โหเป็นนาทีอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเขาอยากลอง โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอเอองั้นไม่เอาดีกว่า งั้นก็เป็นร่างนี้แหละทุกคน
ใช่
การเขาไม่ถึง
โอ้ย แล้วก็ไม่ถึงเขาเป็นเจ้าเด็กเตี้ยอันนี้ไหนเขาช่วยขุดดินก่อนนะหวานอย่าเพิ่งวางไม้นะ
เขาไม่ถึง โอเค
เดี๋ยวแล้วเขาจะขึ้นไปยังไงอ่ะ
เออ เออ นั่นดิ เอิ่ม เอิ่ม
One hour later.
<laughs> เออเขาอนุญาตให้แกทีพีเขาขึ้นมาแล้วกันนะ
โอเค เออทุกคนเวลามันเป็นอย่างนี้เราจะขึ้นยังไงวะ
นั่นสิ หรือว่าเราต้องหยิบเอาบล็อกเหรอ ไม่ได้
Two thousand years later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เขาเรียกว่าเอ่อแก้ปัญหานะครับในการกระโดดบล็อกไม่ได้นะเรากระโดดขึ้นมาอย่างนี้นะหวานใช่ไหม
ใช่
ใช่เราทับเอฟเฟกต์แบบว่ากระต่ายหน่อยนะครับเราจะเราจะกระโดดขึ้นมาได้นะครับโอเคหวานเรามาขุดช่วยกันขุดไม้ดีกว่าเพราะว่ามันขุดยากมากเลย
นี่ทุกคน อึบ โอ้เอื้อ
ทุกคนครับทุกคนผมอยากรู้ว่าพี่หวานสวยไหมครับทุกคนถ้าถ้าพี่หวานไม่สวยนะครับกดหนึ่งนะทุกคนถ้าพี่หวานสวยกดศูนย์นะครับ
เอื้อ ขึ้นยากมากเลย ทุกคนเอาใหม่ ถ้าหวานสวยนะคะ กดหนึ่ง ถ้าหวานไม่สวยก็ไม่ต้องกด ถ้าหวานสวยกดหนึ่ง ถ้าหวานสวยกดสอง ถ้าหวานสวยกดสาม ถ้าหวานสวยกดสี่
อ่าเขาขอกดลบหนึ่งแล้วกันเพราะว่าแกไม่สวยเลย
เออเออเออโอเค โอเค จำคำเต็งไว้ละกัน
ขอโทษนะ
จำคำเต็งไว้ละกัน
ที่รักเข้าวางโต๊ะคาไปที่รักเลย
การมันเอฟเฟกต์มันบังหน้ามันโอ้มันน่ารำคาญมากเลย
ที่รักมันวางบล็อกไม่ได้เว้ยออกออก
อ่า เออ เจ็บนะ แล้วเมื่อกี้เขาขุดไม้แล้ว
<laughs>
เออ ไม่ใช่ขุดดินแล้วทำไมมันอ๋อ นี่ไง
แกอยากมาวางเร็ว
อ่า
มันวางยากหน่อยนะ
เนี่ยนะ อ่ะ อ่ะ
เห็นไหม
อ่า
ที่รักอาหารเข้าใจอะไรซะบ้างนะ
อ่า อะไร ไอเอฟเฟกต์ยานี่มันน่ารำคาญมากเลย
ไม่เห็นน่ารำคาญเลยว่ะมันออกจากเขาเรียกว่า smoke weed every day อะ
มันเอาออกบ่ได้ไหม
ออกได้
เป็นการเอาชีวิตรอดที่ยากมากเลยทุกคน เพราะว่ามันต้องแบบต่อ ต่อดิน ต่อดิน แล้วก็ขุด ต่อดิน แล้วก็ขุด
เขาว่าเราควรไปขุดต้นอื่นแต่มันไกลมากเลยอะ
ไม่เป็นไรใจเขาสู้
ได้ใจเขาสู้
ใจสู้หรือเปล่า
นี่มันควรให้เอฟเฟกต์ speed เร็วด้วยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมให้ speed เร็วอีก
ใช่ทุกคน มันไม่ใช่การโกงนะมันคือการแบบว่า
พวก
เอ่อ เขาเรียกว่าใช้มันสมองให้มีประโยชน์
อ่าช่วยเหลือช่วยเหลือผู้ยากไร้นะครับผม
แหม อย่าลืมว่าตัวเองก็ใช้เหมือนกัน
ก็จริงนะ
มันคือการแลกเปลี่ยน เพราะว่าถ้าเราแบบว่าตัวเล็กเราก็ต้องแบบว่ายากขึ้น ทำอะไรยากขึ้นใช่ไหมทุกคน อันนี้ก็คือการแลกเปลี่ยนไง
อ่า
ประมาณแบบ
มันคือข้ออ้างของพี่หวานนะครับทุกคนทุกคนอย่าไปฟังนะครับ
<laughs> ไม่ทุกคนก็ถือว่าเป็นการช่วยไง
<laughs>
นี่เร็วขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
เนี่ยเราก็จะมาโดอย่างนี้นะครับ
อ่ะ การเขาเป็นคนขุด
<laughs> ครับพี่ทุกคนคิดว่าผมวิ่งหนีพี่หวานได้กดหนึ่งนะวิ่งถ้าหนีไม่ได้ก็กดศูนย์
โอเค เขาได้ตีทีนึงแล้วเขาพอใจละ
โอเคเดี๋ยวเขาคราฟของแล้วก็ไปขุดหินให้แล้วกันแล้วก็ที่รักก็หาไม้ต่อไปเดี๋ยวเขาจะเขาเรียกว่าอ่าคราฟของให้เดี๋ยวเขาไปขุดหินให้นะครับ
เขาจะบอกว่าเขาหิวมาก การหาเนื้อมันสบายมาก
โอ้โหเจอหินอะไรเนี่ยเจอหินได้แย่มากเลย เจอหินแบบสีแดง
เสียงอะไรวะ ยินเสียงเหมือน skeleton
ๆโครงกระดูกกันนะ
ใช่
กบแกรบกบแกรบม้าเปล่า
บ้าไปแล้ว
ว้าไม่ใช่ว่าขุดหินนี่เขาขุดช้ามากเลยอ่ะ
เขาขุดไม้อยู่
พี่รักเขาว่าขุดไม้มาพอแล้วนะ
ไม่
หวานอยากโดนฆ่าใช่ไหม
โอเคทุกคน แล้วหวานก็จะครับตัวคาเพราะหวานขี้เกียจวิ่งไปหาการแล้วทุกคนมันไกลเกินไป
หวานไม่เอาเปลือง
เขาคาไปแล้ว
สับวิ่งเร็วจะตายเขาปรับใหม่แล้วเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
ฆ่าแกะไม่ได้วะโอ้ฆ่าแกะยากอะ
อ้อลืมไปว่ามันต้องอือ อือ โอ้ยฆ่ายากมากเลยทุกคนเอ้ย ทุกคนแล้วแกวิ่งอย่างเร็วอ่ะ
อืมเดี๋ยวเขาช่วย เดี๋ยวเขาช่วยนะ
เออ ตาย การเขาเป็นคนฆ่าแกจะมาแย่งอย่างนี้ไม่ได้นะ
ที่รักก็ช่วยช่วยกันไงที่รักจะบ้าอะไรนักหนา
ไม่
ก็ช่วยช่วยกันไง
ไม่ อือ
ก็ช่วยช่วยกันน่ะ
โอเคได้แล้ว แกอยู่ไหนนั่นไงฉันเห็นแก
อ่า ที่รักอย่าทำร้ายน้องได้ไหมอ่ะเพราะว่าน้องเป็นสัตว์น่ารัก
เห็นแกแล้ว
ที่รักคือน้องเป็นสัตว์น่ารักนะที่รักต้องอนุรักษ์น้อง
แต่แกลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าเมื่อกี้มันเป็นคนฆ่าน้องเหมือนกัน โอ้ทุกคนมันตีไม่ถึงอะน้องอือ
<laughs> หวานก็เลยว่าเราต้องกลับบ้านกันได้แล้วนะหวานไปเร็วกลับบ้านกันเร็ว
อือ อือ แป๊บนึงการเขากำลังจะฆ่าแกะตัวนี้ได้แล้ว มาเนี่ย ตายยากจังโอเคทุกคนมาได้เนื้อมาแล้วสองชิ้น
ตัวไหนวะ อ๋อเขาเห็นแล้วเขาเห็นแบบเขาเรียกว่าเอ่อการตายของเจ้าแกะนะครับโดยเอ่อมนุษย์ป้าคนหนึ่ง
เขาก็เห็นการตายของแกะตัวหนึ่งของด้วยมนุษย์ลุงคนหนึ่ง
<laughs>
เขาเห็นน้องตายเลยมึงจะ แกทำเตาเผาหรือยัง
อะไรหินยังไม่พอเลยถ้ามาช่วยแกฆ่าแกเนี่ย
เอาก็เราแยกหน้าที่กันไม่ใช่เหรอ
มาเร็วที่รักจะไปไหนเนี่ยเดินมาอย่างช้าเลยไอ้อ้วน
เขากระโดดเขาไม่เดิน
ที่รักไปทำเตียงถ้ามีเขามีขนแกะนี่มีเนื้อสัตว์ด้วยแล้วก็มีไม้เดี๋ยวเขาไปขุดหินให้แป๊บหนึ่งแล้วกันทำได้กี่เตียงอะต้องใช้หกอันอะพอไหม
อะไร เอิ่มไม่ ไม่พอไม่พอมีห้านี้ ไม่เป็นไรแถวนี้มีแกะเยอะ
นั้นหวานก็ต้องไปล่าสัตว์นะครับ
แถวนี้มีแกะเยอะ
หวานต้องไป หวานไม่โหดร้ายจังอ่ะแต่เขารู้สึกเขาคบกับคนโหดร้ายแบบแกไม่ได้นะเพราะแกเป็นคนที่โหดร้ายสุดเท่าที่เขา
การอย่าบ้า
เคยเจอเลยอ่ะ
การอย่าบ้าแกแกรู้หรือเปล่าว่าแกฆ่าชีวิตหินไปตั้งมากมายเพื่อจะมาทำเตาเผาอาการ
<laughs>
แกรู้ไหมมันต้องจากพ่อจากแม่มาเยอะแค่ไหนอะแกทำอย่างนี้ได้ไงแกแกทำได้ลงคอได้ไงเขาคงคบกับแกไม่ได้แล้วแหละการ เพราะแก
หินไม่มีชีวิตนะ
ไม่แต่มันมันจากพ่อจากแม่มาแกรู้ตัวหรือเปล่า
จากพ่อจากแม่หินไม่มีพ่อมีแม่เท่าไหร่
มันมีไม่งั้นมันจะเกิดมาได้ไง จริงไหม
คนดูคงแบบว่ามึงบ่นอะไรกัน
ยา การฆ่าสัตว์ยากขึ้นแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
จึ๊บจึ๊บ
เอ้ย
ใช่ทุกคนในเมื่อเราตัวเล็กนะครับอย่างมันก็ค่อนข้างที่จะยาก
ง่ายง่ายอยู่ ทุกอย่างเลยแหละแต่เขาจะบอกว่าหลอดอาหารเขาเหลือสี่
ใช่เพราะ สี่
ใช่
เขาเหลือเยอะมากเหลือประมาณแปด พอดีเขาเป็นคนไม่ได้หิวอ่ะคือเกมคนที่หิวไงคือเกมคนอ้วนๆที่แบบต้องการกินตลอดเวลา
เขาวิ่งเยอะเขากระโดดเยอะไง
ไม่แกไม่ได้อ้วนหรอกแบบอยากกินมากๆแบบอยากกินนู่นมากๆเลยครับเลยแบบหิว
อะไร
เขาโกรธกันเราแกฆ่าแกะ
เขาโกรธแกแล้วถ้าแกฆ่าหินนะการ
แกเลิกเล่นมุกนี้กันเถอะ
ยังไงแกอย่าอย่าจุกหนีนะจุกได้แบบมันวิ่งไปหลังแล้วก็วิ่งไปตรงที่เดิมนี่แหละมันจะตายเออการเขาจะตายแล้ว
ที่รักอยู่แถวไหนเนี่ย อุ้ย
หัวใจเขาเหลือเดียว มานี่
วายทำร้ายแฟนดี
<sighs> อย่า อย่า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 
ที่รักถ้ามือเรามันมี monster อะเราต้องช่วยเหลือกันนะ
<laughs> ไม่เอาอะ
ที่รักก็จะแอบอยู่แถวไหนดีอะ
เอ
โลกมันนี้เชิงโหดร้าย
อ นั่นดิ แต่ว่าเราต้องหลบอยู่บนต้นไม้
เราคงต้องสร้างบ้านอยู่ในถ้ำ <laughs> ก็เราเป็นคนตัวเล็กไงเราก็อยู่ในบล็อกบล็อกเดียวได้
โอ้การขนาดโอ้มันจะไปอยู่ได้ไงขนาดเราจะทำจะตัดต้นไม้ยังเป็นเรื่องยากเลย
อ๋อ อ๋อก็มีก็มีความคิดดีๆหวานหวานก็มีความคิดดีๆอันหนึ่งนะเรามีความคิดที่ดีมากๆเสร็จแล้ว
อะไร อืม ไม่การประตูอ่ะ
มันไม่มีประตูเว้ย
ไม่เขาจะเอาประตูไม่งั้นมันจะไม่ใช่บ้านที่แท้จริง
เจ๊บ้าหรือเปล่าเนี่ย
เขาพูดจริงๆเราต้องมีประตู
เราตัวเล็กจะตายประตูก็ต้องใหญ่กว่าบ้านสิแล้ววางเตียงยังไงอะ
มันไม่เกี่ยว <laughs> นี่ไงบ้านของเราไม่การแกเอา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 ดินมาอีกเอาดินมาอีกเอาดินมาอีก
เพื่ออะไร
นี่ไง
อื มเอ้ยก็ได้อยู่นะหวานใช้ได้ใช้ได้
นี่มีประตูไม่แล้วเราจะวางเตียงไงเออไม่ต้องนอนหรอกมั้ง
เอ้า
<laughs>
ที่รักครับเตียงเร็ว
แล้วเราก็ต้องแบ่งกันนอนใช่ไหมการ
อ่าเรามันมีอยู่สองเตียงแล้ววางวางไปเถอะ
มันจะสองเตียงได้ไงมันไม่ครบเอ้าทำไมวางเตียงไม่ได้
ระหว่างเพิ่งไปฆ่าแกะมาไม่ใช่เหรอ
เตียงอ๋อ เขาครับเตียงผิด
แก
นี่ นี
แกนี่แบบ
่ ได้แล้ว
อุ้ย
เพราะว่าเราต้องเราต้องเอาประตูขยับออกมาอีก
นั่นน่ะสิ หวานไม่ต้องพยายามหรอกแกวางวางไปเถอะหวานปล่อยประตูไป
ไม่เป็นไรมันจะประตู การอย่าบูลลี่ประตูเขา <laughs> เราต้องปิดประตูการเขาจะตาย
เขาว่าจะตายหวาน
<laughs>
<laughs>
มาโอเคเราจะทำการวางเตียงนะทุกคน
เออ เรา อย่ามายุ่งกับประตูเลย
ปิดไปแล้วกัน ย่า นี่ไงการมันวางบ่ได้
แกมันมาไม่ได้เว้ยมีประตูขวางอยู่
ก็ถึงบอกไงว่าให้เอาประตูออก
เฮ้ยก็ไม่ต้องใส่ประตูเลย
ไม่เอา ตรงนี้แล้วก็ไปเอาดินมาอีกมันต้องไกลกว่านี้เพราะว่าเราจะทำเตียง
มันบอกว่าเรา มันบอกว่าเราตัวเล็กเกินไม่สามารถนอนได้
อ้าวเราจะคราฟเตียงเพื่ออะไรเนี่ย
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็คือเรานอนไม่ได้อะเพราะว่าเราตัวเล็กเกินไป
นี่ การเอาประตูอีกอันหนึ่งมาเขาวางไม่ได้อะ เขาวางไม่ได้
เดี๋ยวช่วยนะ
การ ได้ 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 จะจำไว้
เอ้ยทำร้ายเขา
จะจำไว้
เอ้
ว้า
ย
อย่า
แกหัวเราก็น่ากลัว
อย่าอย่าอย่า
แกได้ของเราหมดเลยอ่ะ
มันเป็นของของเขา
เฮ้ย
อย่าเออเขากระโดดไม่ได้
ที่รักตอนนี้แกเป็นคนที่อ้าตอนนี้ตอนนี้แกเป็นคนตัวเล็กที่อยู่ในกำมือ่
ไม
ของเขาแล้ว
เออ เออเออ
<laughs>
อ่า เขาออกไป
เจ๊ แกคือคนตัวเล็กคนหนึ่งกันละหวะที่ทำอะไรไม่ได้
เอาออกไป
ไม่ให้
เอาขุดได้
อ่าคุณไปเลย
อิสระอิสระอิสระเอือ
ไอ้
อิสระเอือ มาดิตัวคนตัวเล็กก็สู้ได้
หวานแก
มาดิ มาดิ การอย่าโอเคแกคิดว่าแกสามารถทำได้คนเดียวสินะ ฮะ แกตายซะไอ้เจ้า นางโง่
โอ้ยเขาติด
<laughs> มาเร็วไอ้เจ้ายักษ์
เขาติด
กินอะไรวะโอเคอยู่ตรงนั้นนั่นแหละการดีแล้ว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 
เอ้ยมีซอมบี้มาด้วย
ทำฉันไม่ได้หรอกนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หวานแล้วก็
อืม
การด้วยนะคะทุกคนโอ้
อืม อืม
การแกพัดผ้าแกเพิ่งพัดผ้าซอมบี้ออกจากพ่อแม่
ที่รักช่างหัวมันเถอะมันจะฆ่าเขา
เอ่อใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หวานแล้วก็การด้วยนะคะอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ See you again บ๊ายบาย
อยากกินจังเลยอะงำ
ไม่